อะไรอ่ะ
เด็ดครับ ช็อตเด็ดนี่
เอามากินอะไร ปลาลวกเอาจังเลย นี่
ครับ เคยบ่ครับ เคยกินกันบ่ วิวีจิ้มตรงรูปไอ้นี่หน่อย ให้เปิดไฟหน่อย แฟลช แฟลช ใช่ จิ้มให้ติดดิ
เขากินเมื่อคืนเห็นบ่ เขาก็ลาบเป็ดอยู่ เห็นบ่เมื่อคืนนี้
เฮ้ย เป็นสีอันนี้แล้ว
ผู้ใด
คนเหรอ ชุดอันนี้มันเป็น
พญาเดช
เอามือฟดไว้ เอาใส่มาลวก มันบ่แตก ย่านเลือด
นี่ครับ โอ้ คน
ต้องแม่น จำเลย
สีสดแล้วครับ แดงแป๊ด
แก้วนี่เด้ แก้ว แก้วข้างนอก
ลองดู ลองดู
หอมตะไคร้
ก่อนนั้น เอา
หยัง
ถามหานี่
กินเบียร์ใส่ขันเป็นจังไดเด้อ
เด็ดครับ ทีเด็ดครับ ทีเด็ด นี่ครับ ของแท้ มะกอกนี่
เข้าไปนิดนึง
ปลาแดกครับ ปลาแดก มันขาดบ่ได้ครับ มันต้องเป็นปลาแดก เฮ้ย นี่ครับ แปงเป็ดครับ แปงเป็ดครับ ว่าแปงเป็ด
มีบ่เปลืองดอกอันนี้
บ่นี่แหละมันเปลือง มันแข็ง
มันละลาย เออ
นี่ครับ แปงเป็ดครับ มาเด้อ มาเด้อ เคยกินกันบ่เนี่ย นี่ละแปงเป็ด เอ้ย สดกรอบๆ
ว่ากินที่บ่เบียร์
สดหมด
เอาใส่เลย
บ่ได้อันนี้เลยบ่
เออ คันย่านสดก็ไปเอาน้ำฮ้อนใส่
ไว้เห็นหมู่กินก็อยากพอดี
เคยบ่ครับ เคยกินบ่นี่
เด้อ
น้ำเบียร์มันจะเย็นเลย
อยู่ในถังก็มีอีกเด้หั่นเดียว น้ำในถังน้ำแข็งหั่น
ใส่อีกเนาะ เอาบ่เอาในห้องแล้ว
อันน้ำแข็งอยู่ในตู้เย็นหั่นก็มีเด้อ
นี่ครับ แปงเป็ดครับ แปงเป็ดเคยกินบ่ครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาดเลยพุ้นน่ะ สีสันน่ากินครับ
โอ้ย ไข่ก็มี
อย่าแทรก ฮะ
ปลา
มันไปเทิง ตั้งเทิง ผู้แดง มีช็อตเด็ดอีกบ่
ป่นเค็มปานใด ใส่อีกเนี่ย มันแดงแฮงโพด โอ้ย โอ้ คักบาด เอาข้าวคั่วห่วยๆ
แซ่บพอปานหยังบาดนี้ครับ ตักใส่จาน ตักใส่จาน ใส่ไทย ตักใส่ถุง ถุงใส่ โน้ถุงอีกเดียว
พี่
นี่ครับ ใส่บีพร้อมครับ ลาบเป็ดครับ ถามเมียรัดน่ะ
ลุงพลเนาะ
มีบีงัวก็มีอยู่หั่น
นั่นล่ะมา อันก็แก้วใหญ่มานำ
บีถูกขวดบีก็มีอยู่หั่น เอาอยู่บ่
มีอยู่อันนั้นน่ะ
รัดใส่แกง
แล้วสิเอาบีเป็ดเป็นบ่เนี่ย
เออ
มันอยู่ในกระเป๋าแม่คิม มันเป็นถุงในกระเป๋านะ เออ มันเป็นระเบิดอะ ยกไป
มา แม่สิหยิบเอา
อันนั้นแก้วใหญ่
เบิ่งหนักเลย
น้ำแข็งว่ะ
บีมันเม็ดเดียว
น้ำแข็งอยู่ไหน
น้ำแข็งอยู่ในถังน้ำแข็งข้างนอก เอาในตู้เย็นก็ได้ น้ำแข็งหั่น ในตู้เย็นก็มี
ไปตักเอาในกระสอบ ผมก็บ่ได้ลื้อไป ตักในกระสอบ
โอ้ ตัวนี้เพิ่นลืมกดทาง
ค้นหาอัน
ตอนบีกันคน